สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวตัวนี้นะครับเป็น Ford Ranger ตัว XLS นะครับผมเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผมเครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับผมการตกแต่งแล้วเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้าง ครับวันนี้นะครับผมจะพามาดู เป็น Ford Ranger ตัว XLS นะครับผมการแต่งนะครับผมก็คือใส่ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับผมแล้วก็หน้านะครับจะเป็นหน้าแต่งของสไตล์ของ Raptor เขา ตัวนี้เป็นสี่ประตูนะครับสีดำนะครับแต่งสวยๆเลยนะครับแต่ไม่ได้แต่งให้มันรกมากนะครับผมคอนเซ็ปต์ก็คือเป็นสไตล์ของหน้า Raptor นะครับหน้า Raptor ตัวนี้นะครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ FORD อ่าจะมีไฟสิวสามดวงนะครับติดนะครับเวลา on เวลาเราเปิดไฟวิ่งนะนะครับไฟตัวนี้ก็จะติดมาพร้อมกับไฟ daytime นะครับ C-clamp ขนาดใหญ่เลย นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นไฟ daytime ขนาดใหญ่ นะครับกระจังหน้าขนาดใหญ่ FORD ตัวนี้นะครับเป็นสไตล์ของตัว Raptor เขา นะครับส่วนด้านล่างนะครับผม ด้านล่างตัวนี้นะครับเปลี่ยนทั้งกันชนเลยนะครับผมกันชนหน้าตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นชุดของตัว Raptor นะครับ เป็น part เทียบนะนะครับคิ้วล้อนะครับผมเป็นสไตล์ของตัว Raptor เป็นคิ้วล้อเหลี่ยมนะครับขนาดหกนิ้ว คิ้วล้อเหลี่ยมขนาดหกนิ้ว มาพร้อมกับยางนะครับผมยางและล้อแม็กล้อแม็กนะครับผมตัวนี้จะเป็นคลิปนะครับคลิปขอบแดงนะครับผมของ Marvel นะครับ ยางตัวนี้นะครับผมเป็นจะเป็นซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบแปด เพราะลูกค้าจะเน้นความนุ่มนวลนะครับในการขับขี่นะครับก็เลยเน้นเป็นขอบ สิบแปด นะครับเพราะถ้าเป็น ยี่สิบ ตัวนี้จะดูกระด้างนิดนึงนะครับด้วยวงล้อที่ใหญ่นะครับอาจจะกินน้ำมันนะครับผม ด้านข้างตัวนี้นะครับก็จะใส่นะราวหลังคาเพิ่ม ราวหลังคาตัวนี้นะครับจะใช้งานไม่ได้จริงนะแต่เน้นความสวยงามนะครับมาพร้อมกับ คิ้วกันศาสตร์นะครับขนาดใหญ่เลยนะครับอย่างหนา XLS นะครับเห็นไฟไหมครับไฟตัวนี้ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่กระจกนะนะครับ เบ้ารองมือเป็นสีดำด้านนะครับ roll bar เหล็กนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นของ Outlander นะครับสามารถเลือกได้นะครับอยากมีไฟนะครับผมหรือไม่มีไฟก็ได้เช่นเดียวกันสามารถเลือกได้ นะครับตามสไตล์เราเลยนะครับ ส่วนไฟด้านท้ายนะครับตัวนี้ XLS นะครับจะเป็นไฟสีแดงนะนะครับผมอยู่ที่คอนเซ็ปต์ถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นไฟแต่งนะครับผมเหมือนตัว Raptor เหมือนตัว Wildtrak ก็ได้นะครับผมเป็นไฟเต็มระบบเลย กันชนนะครับของตัว เอ็กซ์ แอล เอส เห็นไหมครับจะเป็น สีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีดำ มีสัญลักษณ์ เอ็กซ์ แอล เอส ตัวนี้ก็จะมีกล้อง จะเป็นกล้องถอยหลังนะครับผม ฝากระบะท้ายนะครับผมมีคำว่า Ranger ด้วยอุปกรณ์นะครับก็คืนนะครับผมคือลูกค้านะครับผม ก็คือกันชนหน้านั่นเองนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส ตัวนี้นะครับจะมีที่เหยียบขึ้นให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับเหยียบขึ้นราวสัมภาระ ด้านบน นะครับ ส่วนภายในนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อ ภายใน เอ็กซ์ แอล เอส ตัวนี้นะครับจะเป็นโทนดำนะครับตัดด้วยสีเทานมเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะมีเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ พวงมาลัยไฟฟ้า เกียร์นะครับจะมีเฉพาะเกียร์อัตโนมัตินะครับหกสปีดนะครับ หน้าจอกลางขนาดสิบนิ้วนะครับอันนี้ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะนะครับผมให้กำลังเหลือๆอยู่แล้วนะครับใช้งานสะดวกสบายนะครับเพราะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับนุ่มนวลสบายๆแน่นอนนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ Ford เอ่อ Ranger นะครับหรือรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับยินดีนะครับจัดไฟแนนซ์ถึงที่แล้วก็ส่งฟรีถึงบ้านด้วยเรามาคุยนะครับรายละเอียดอยากได้แต่งแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับเพราะลูกค้าบางทียังไม่มีไอเดียนะครับผมในการแต่งรถนะครับหรือเห็นแต่งแล้วนะครับบางทียังกลัวว่าอาจจะแต่งไม่ตรงนะครับผมก็สามารถพูดคุยกับผมได้นะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ